สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่ สู่เรื่องราวดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ วันนี้เรามาให้พี่ไพ่ทารอตสำรับนี้ ส่งข้อความความรักของคุณ ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรคะ พลังงานรักที่คุณจะดึงดูดเข้ามาในรักครั้งใหม่ จะเป็นอย่างไรคะ ไม่ว่าเมื่อวานจะเป็นอย่างไร วันนี้ไม่ว่าคุณกำลังอยู่กับความรู้สึกใด ขอให้รู้ว่าวินาทีนี้เป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ รักที่คุณจะเข้าใจว่าคนที่รักและคนที่พร้อมจะดูแลคุณได้ดีที่สุด นั่นคือคนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอมา นั่นคือตัวคุณเองนะคะ รักครั้งใหม่คือความรักที่คุณจะกลับมารักตัวเอง และคุณจะรู้ว่าคนที่รักคุณมากที่สุด และอยู่กับคุณในทุกวินาทีในทุกชั่วโมงตลอดวันตลอดคืน นั่นคือตัวคุณเอง รักครั้งใหม่ของคุณจะนำพาคุณไปพบเจอสิ่งใดคะ รักครั้งใหม่ของคุณจะพาคุณไปพบสู่ความสุขความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวเก่าๆ สิ่งที่คุณทำไว้ในวันวานจะส่งผลทำให้คุณพบกับความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คุณจะกลายเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อบอุ่นที่ใครก็อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณ เพราะหัวใจของคุณงดงามอ่อนโยน และเต็มไปด้วยพลังงานของความเมตตา คุณจะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ และ Queen of Pentacles ขอให้รู้ว่าราชินีแห่งเหรียญคือผู้ที่มีความมั่นคงทางจิตใจ มีความมั่นคง มีความเชื่อมั่น และมุ่งมั่นทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจรัก ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเมตตา ทำทุกอย่างด้วยความอ่อนโยน คุณเป็นพลังงานของแม่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย พลังงานของแม่คือพลังงานของความรักที่ยังคงรักลูก รักบุตร รักบริวาร ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็จะนึกถึงผู้ที่เป็นที่รักอยู่เสมอ ราชินีแห่งเหรียญผู้มั่งคั่ง ผู้ร่ำรวย เศรษฐีผู้ใจบุญ คือพลังงานความรักที่คุณจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เศรษฐีใจบุญ มั่งคั่ง ร่ำรวย เริ่มต้น 21 เปิดโอกาสใหม่ โลกใหม่ ชีวิตใหม่ ความรักครั้งใหม่ของคุณนำพาสิ่งใดมาให้คุณอีกคะ เด็กถือเหรียญคุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณเคยคิดเคยหวังวาดไว้ตอนเด็กๆ สิ่งที่คุณคิดไว้ คุณจะได้ริเริ่ม คุณจะมีเงินทุนได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ฟังเสียงหัวใจของคุณ เริ่มก้าวออกและเริ่มต้นใหม่ จากจุดเล็กๆ ที่หัวใจของเราทำในสิ่งที่รัก เพราะสิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราทำด้วยความเบาสบายใจ เงินจะอยู่ในจุดที่คุณรักเสมอนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งใด เพียงคุณใช้หัวใจนำทางและทำด้วยความรักและความเชื่อมั่นและกำลังใจที่ดี และมีความหวังที่สดใหม่ ความน่ารักของคุณยังคงความสุข ความสำเร็จ มีความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในทุกวัน นี่คือเหรียญ นี่คือกำลังใจสั่งสมเริ่มต้นจากความรู้สึกที่ดี ความคิดที่ดี จะนำพาเรื่องราวดีๆ มาให้คุณนะคะ เพียงคุณออกเริ่มที่จะก้าวบันไดขั้นต่อไปจะมาให้คุณก้าวต่อไปเรื่อยๆ นะคะ จงมั่นคง จงมั่นใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจรัก ความรักครั้งใหม่ของคุณ New Moon นับจากนี้ไป คุณจะพบความสุข สิ่งที่คุณขอไว้ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณ หัวใจของคุณจะอิ่มฟูเต็มดวง หัวใจของคุณจะสว่างสดใสและงดงาม คุณเต็มไปด้วยพลังงานของความสุข จบแล้วกับสิ่งที่คุณครุ่นคิดกับความกังวล กับความวุ่นวาย กับสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง สุขภาพ ความคิด ความรู้สึก และจิตวิญญาณ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะต้องสัมพันธ์กัน เมื่อคุณสามารถกลับมารักใหม่อีกครั้ง ให้ความรัก ให้การดูแล ให้การโอบกอดตัวคุณให้มากๆ หันกลับมารักตัวเอง ให้คนที่อยู่เคียงข้างคุณ เป็นตัวคุณเองจริงๆ ที่จริงใจและซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ อย่าคิดมาก อย่ากังวลกับเรื่องใดเลย เพียงคุณกลับมากอดหัวใจของตัวเอง แล้วรู้ว่าคนที่รักคุณมากที่สุด ยังคงอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ อย่าได้กังวล อย่าได้หวั่นไหวกับสิ่งใด เรื่องราวดีๆ กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ The Devil คือความสมปรารถนา คุณมีแรงดึงดูดมหาศาล สิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณ รอคอยสิ่งนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายาม เพราะคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดแต่เรื่องราวที่ดี ดึงดูดความรัก ดึงดูดความสุข ดึงดูดสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสมปรารถนานะคะ คุณจะพบความสุข คุณจะพบความสบายใจ เรื่องราวดีๆใดอีกคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ New Love รักครั้งใหม่ที่คุณจะมอบให้กับตัวคุณเอง The Star คุณคือดวงดาว คุณคือศรัทธา คุณคือความหวัง คุณคือแหล่งของพลังงานที่ดีที่สุดในตนเอง คุณมีพลังงานของแสงสว่าง คุณมีออร่า ถ้าคุณจะลองสังเกตดู ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน ผู้คนเมื่อเห็นคุณเขาจะหันหน้ามายิ้มให้คุณ โดยที่คุณเองก็รู้สึกประหลาดใจ คุณจะมีออร่าของความสุขความสว่าง และมีกำลังใจที่ดี ใครอยู่ใกล้ๆคุณก็รู้สึกอบอุ่นเบาสบายใจ การที่ได้กลับมารักตัวเอง นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด รักครั้งใหม่นับจากนี้ไป ไม่ว่าคุณจะคิดนึกทำสิ่งใด ความรักครั้งใหม่ที่คุณให้กับตัวเองจะนำแต่ความประสบความสำเร็จ นำชื่อเสียง นำความหวัง นำความศรัทธา และกำลังใจที่ดีมาให้คุณนะคะ ขอให้คุณรู้ว่าดวงดาวอีกหนึ่งดวง นั่นคือตัวคุณเอง คุณสามารถส่องแสง ความสว่าง ความงดงาม รอยยิ้มที่สดใส กำลังใจที่ดีของคุณได้เต็มที่ ยิ้มหวานๆให้กับตัวเอง และรู้ว่ารักครั้งใหม่มีอยู่แล้วในหัวใจของคุณนะคะ New Love New ความรักของคุณเต็มไปด้วยความสุขความหวังและกำลังใจที่ดีนะคะ ใต้สำรับคือ The Empress คุณเป็นที่รักอยู่เสมอ ขอให้รู้ว่าคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอยู่ในตัวเอง คุณเป็นที่รัก คุณถูกรักอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะคิดนึกสิ่งใด พลังงานดีๆ รายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณ คุณผู้เพียบพร้อม สุขสงบร่มเย็น ร่ำรวย งดงาม สง่างามในแบบคุณ คุณจะไม่ขาดแคลนสิ่งใดเลย คุณจะได้รับสิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา เพราะว่าคุณคู่ควรกับทุกสิ่งที่มี คุณคือ The Empress ในตนเอง และเป็นที่รักอยู่เสมอ สุขสมหวัง สมดังใจปรารถนา คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วอยู่ในตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ